สุภโชคนั้นทำแฟนญี่ปุ่นว้าวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากซัดประตูให้ซัปโปโรได้2นัดติดต่อกัน สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้สุภโชคนั้นลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเป็นนัดที่ 3 และมีรายชื่อเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง โดยพาซัปโปโรนั้นบุกไปเยือนอาวิสปาฟุกุโอกะ สุภโชคหลังจากที่ยิงประตูในนัดก่อน มานัดนี้ก็มีรายชื่อเป็นตัวจริงเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกัน จบเกมนี้ไปเมื่อสักครู่นี้เอง ซัปโปโรนั้นนำก่อนแต่ก็พ่ายต่ออาวิสปาฟุกุโอกะไป2-1 โดยเกมนี้สุภโชคนั้นยืนคู่หน้ากับโคมาอิประจำแนวรุกเหมือนเดิม แต่สุภโชคในนัดนี้เล่นได้ดีในช่วงครึ่งแรกอยู่พอสมควร จังหวะในช่วงครึ่งแรกนั้นมีมากมายให้กับสุภโชคในการทำประตูในการจ่ายบอลให้เพื่อนในการสร้างสรรค์ให้เพื่อนอยู่พอสมควร แต่สุภโชคในการจ่ายบอลให้เพื่อนนั้นก็ยังติดๆขัดๆอยู่บ้างนะครับ แต่ประตูเดียวของซัปโปโรที่ได้ในเกมนี้ก็ได้มาจากสุภโชคในการยิงเข้าฮอตในนาทีที่ 31 นะครับ แต่พอครึ่งหลังมานั้นเกมนั้นเปลี่ยนเป็นคนละอย่างกันเลย สุภโชคนั้นเงียบอยู่พอสมควร มีจังหวะน้อยลงในการจ่ายบอลให้เพื่อนในการยิงนะครับ จนในที่สุดนั้นสุภโชคก็โดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 82 ก่อนที่ซัปโปโรนั้นจะพ่ายไป หลังจากที่ซัปโปโรนั้นพ่ายไปทำให้มีคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นให้มีความสนใจอยู่มากนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกเลย โทยะได้เป็นตัวจริง สุภโชคนั้นก็ได้เป็นตัวจริงเช่นกัน แถมสุภโชคก็ยิงประตูได้อีก คอมเมนต์แฟนบอลของท่านถัดไปเลย ผู้เล่นที่น่าจับตามองของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนั้น คู่แข่งในวันนี้คือสุภโชค ตัวรุกที่ฉับไว นักเตะทีมชาติไทย ไม่เพียงเท่านั้น สุภโชคนั้นก็มีฝีเท้าให้ว่องไวเช่นกัน แต่เขานั้นก็ยังมีทักษะในความมุ่งมั่นอีกด้วย และสุภโชคนั้นก็สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนๆมากมาย แต่สภาพสนามนั้นลูกบอลวิ่งยาก ดังนั้นระวังสุภโชคเอาไว้ให้ดี คอมเมนต์ท่านนี้ชมสุภโชคนะครับ คอมเมนต์ต่อไป สุภโชคเป็นชื่อที่น่าฟัง ดูเหมือนจะเป็นอาวุธในการทำประตูตลอดเวลา คอมเมนต์แฟนญี่ปุ่นถัดมา เช็คยังตอบสนองได้ดีในการจ่ายบอลอย่างกระทันหัน คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นของคนถัดมาได้กล่าวว่า เยี่ยมยิงได้2นัดติดต่อกัน คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับ เขาเป็นเหมือนสัตว์ร้ายในเขตโทษ เกมรุกของซัปโปโรนั้นน่าดูมาก คอมเมนต์ต่อไปได้บอกว่า ทำไมสุภโชคกับกวนฮีไม่ได้ลงด้วยกันล่ะ สุภโชคนั้นทำประตูได้มากที่สุดในเวลานี้ คอมเมนต์แฟนๆถัดมาเลย สุภโชคนั้นทำผลงานได้ดีในช่วงครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังดูเหมือนจะหายไป สงสัยว่าครึ่งแรกนั้นเล่นได้ดีตลอดทั้งเกม comment ต์ของแฟนบอลต่อมาเลยนะครับ ขอให้สุภโชคกับกวนฮีได้เล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ของท่านต่อมาได้กล่าวว่าสำหรับสุภโชคนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะสำหรับเกมนี้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับได้กล่าวว่า ดูเหมือนในช่วงข้างหลังฉันตัดสินใจสลับให้สุภโชคได้แล้ว ให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในวันนี้ คอมเมนต์ท่านนี้ชื่นชมฟอร์มการเล่นของนัดนี้ของสุภโชคมากเลยนะครับ คอมเมนต์ของท่านถัดไปนะครับ สุภโชคนั้นเขาเหมือนส่องแสงตลอดเวลาในการเล่น คอมเมนต์ของคนถัดไปได้กล่าวว่า สุภโชคเป็นชื่อที่ทำให้คุณต้องทำให้ส่งเสียงดังๆให้มากขึ้น คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นของคนต่อมาได้บอกว่า ในสภาพอากาศในวันนี้ สุภโชคนั้นจะเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ของคนถัดไป หลังจากที่ชนาธิปเดินทางกลับจากญี่ปุ่น และวันนี้มันก็เป็นเรื่องดีสำหรับสุภโชคในการทำประตูได้เรื่อยๆ ความเห็นถัดไปนะครับ สุภโชคคุง ดูเหมือนว่าเขานั้นจะมีรูปร่างที่ดี และมันก็จะเป็นเรื่องดีให้กับทีมซัปโปโร คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ สุภโชคดูเหมือนเขาจะทำประตูได้อีกครั้งหนึ่ง เขาเป็นผู้เล่นที่ดีเลย คอมเมนต์ของคนต่อไปได้กล่าวว่านะครับ ประตูของสุภโชคเกือบจะทำให้ทีมเราชนะ คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลยนะครับ ความเก่งของชนาธิปถูกแทนที่สุภโชคเข้าสิงแล้ว คอมเมนต์ท่านนี้เปรียบเทียบกับชนาธิปนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมา สุภโชคคือชนาธิปในเวอร์ชั่นปรับปรุงแล้ว คอมเมนต์ต่อไปได้บอกว่า สุภโชคคุณยังทำได้ดีในการยิงประตูได้เหมือนเคย คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ เช็คคุงเป็นคนทำประตูได้ดีเลย คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นของคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า เช็คสุภโชคใช่ไหม เขายิงประตูได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ฉันดีใจจัง คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลย ฉันว่าสุภโชคคุงก็ต้องทำประตูได้เหมือนเคย คอมเมนต์ท่านนี้เชื่อสุภโชคในการทำประตูได้นะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไป ท้ายที่สุดฉันตัดสินใจเลือกสุภโชค ฉันมาถูกทางแล้ว คอมเมนต์ท่านถัดไปเลยนะครับ สุดยอดไปเลย สุภโชคนั้นยิงได้2ประตูติดต่อกัน คอมเมนต์ของคนต่อมาได้บอกว่า สุภโชคคุณทำประตูได้อีกแล้ว อาซาโนะนั้นก็จะทำประตูได้เหมือนกัน คอมเมนต์แฟนบอลถัดมาเลยนะครับ สุภโชคจะเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างดี เมื่อมีความแม่นยำในการจ่ายบอลสั้นของเขานั้นดีขึ้นมากเลย คอมเมนต์ของคนต่อไปได้บอกว่า การวางตำแหน่งของสุภโชคและการสัมผัสบอลนั้นดีขึ้น ทำให้ผมนึกถึงชนาธิปเลย ส่วนการจ่ายบอลระยะกลางนั้นเป็นปัญหาอยู่ คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลยนะครับ สุภโชค เขาเล่นในพื้นที่ได้ดีกว่าชนาธิป หากคุณสูง 170 คุณจะสามารถก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ถูกบดขยี้ได้ ดังนั้นคุณจึงสามารถไปสู่เป้าหมายได้ และคุณสามารถสลัดคู่ต่อสู้ได้ โดยความสูงและสภาพร่างกายของคุณที่ดี คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับ ทันใดนั้นสุภโชคก็ตื่นขึ้น โดยการยิงประตูได้ คอมเมนต์ท่านนี้ชมสุภโชคในการเล่นในนัดนี้มากเลยนะครับ คอมเมนต์ของคนถัดไป นักเตะอย่างสุภโชค เขาเป็นผู้เล่นที่มหัศจรรย์มาก คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับ สุภโชคยิงได้2นัดติดต่อกัน คอมเมนต์ของคนต่อไปได้บอกว่า สุภโชคยิง2นัดได้ติดต่อกัน มันเป็นเรื่องดี ที่พวกเราทำได้ในช่วงครึ่งแรก คอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคนถัดไป สุภโชคนั้นทำได้ดีมาก คอมเมนต์ของคนถัดไปได้บอกว่า โทยะเลี้ยงบอลได้ดีมาก ส่วนสุภโชคนั้นก็ยิงได้2นัดติดต่อกัน คอมเมนต์ต่อไปได้บอกว่า สุภโชคและโทยะก่อนหน้านั้นก็สุดยอดมาก แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ กับคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นหลังที่ซัปโปโรนั้นพ่ายต่ออาบิป้าฟุกุโอกะไป2-1 และสุภโชคนั้นก็มีส่วนร่วมในการทำประตูด้วยนะครับ มาแล้วสุภโชค เขายิงได้2นัดติดต่อกัน จบไปนะครับท่านผู้ชมกับความคิดเห็นและคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นทั้งหมดนี้ แล้วนี้ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนๆบอลญี่ปุ่นนะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดผมก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Start Comment และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Start Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปถัดไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน